กับอาจารย์มนต์ชัย คงธนภักดีนะครับ Dinapoli Expert Thailand อยู่พวกเราครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับ โอ้สัปดาห์นี้ เหมือนทุกอย่างมันจะเริ่มทรงๆแล้วนะ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการดีดขึ้นมาของหุ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอถูกจับมือกันนะฮะ คุณทรัมป์ไปจับมือคุณสีจิ้นผิงเนี่ยก็เริ่มมีแรงเทขายออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยว่า วิธีการดูณขณะนี้เนี่ยเราควรต้องใช้สูตรแบบไหนอย่างไรครับ
ครับ ก็อย่างเป็นอย่างที่คุณแสบ เอ่ยเมื่อกี้ก็คือทุกอย่างมันเหมือนดูนิ่งๆไปแล้ว เพราะว่าตัวเลข การประกาศ ลดดอกเบี้ยก็ประกาศออกมา 0.25 ก็เป็นไปตามที่คาดนะครับ นะฮะแล้วก็ยังเฟดก็ยังทิ้งท้ายว่ามันอาจจะไม่แน่ เพราะว่าเดือน 12 คิดว่าอาจจะไม่ลด เพราะว่าคงต้องจับตาดูตัวเลขการจ้างงาน แต่ว่าเนื่องจาก government shutdown ตัวเลขนี้ก็อาจจะต้องดูว่า ภาวะเรื่องของ government shutdown เนี่ยจะคลี่คลายหรือเปล่านะก็ยังเป็นตัว mysterious อยู่นะครับ ก็แล้ว earning ของตัว big tech ต่างๆ ก็เริ่มประกาศออกมาแล้วก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง หรือก็ outperform นิดนึงนะฮะก็มีการแรงเทขายสังเกตจากหุ้น Google นะฮะที่มีการเติบโต ทาง earning นะฮะเป็น high record เลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างโตประมาณเกือบ 20 เกือบ 30%แต่ปรากฏว่ามีการกระโดดของกราฟขึ้นไปแล้วก็เทขายเลยทันที ก็แสดงว่าเราก็อาจจะอยู่ในภาวะที่เป็น profit taking จากsell on fact จากภาวะต่างๆนะฮะ ฉากต่อไปผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ในเรื่องของ trading range แล้วก็ดูตัวเลขจากการจ้างงาน น่าจะเป็น clue สำคัญนะฮะที่ว่าเฟดเนี่ยจะมีนโยบายยังไงเดือน 12 เพราะว่าตอนนี้hint ไว้แล้วว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีการเทขายทำกำไร แล้วก็ออกมาดูท่าที ช่วงตลาดช่วงนี้ก็อาจจะเงียบนะครับ แต่ว่าอาจจะมี rebound หรือมีการเทขายไว้เป็นช่วงๆ สังเกตว่าเราจากดูกราฟ IEF ก็คือตัว bond price นะฮะของ10 ปีเนี่ยปรากฏว่าประกาศปุ๊บก็มีการเทขายลงมาเดี๋ยวจะไปดูกราฟกันนะครับ ดาวโจนส์ก็ถอยลงมา เรามีการเบรก47400ไปจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วประมาณ 476 กว่า ปรากฏว่าลงมา test แล้วก็ต่ำกว่าด้วยในระหว่างช่วงวันพฤหัสหรือศุกร์แล้วก็rebound เหนือตรงนี้นิดหน่อย ก็แสดงว่าอันนี้เป็น clue ที่สำคัญเลยว่าอาจจะผ่านหรือไม่ผ่าน อาจจะอยู่ที่ตรงนี้บวกลบตรงนี้ แล้วก็ดูว่าบริบทต่อไปเป็นยังไงนะ หลังจากมีการเทขายกำไรนะก็สังเกตว่า dollar index มีการปรับตัวขึ้นพุ่งขึ้นนะครับทองเทขายปรากฏว่าเราเนี้ยเรามาต่ำกับ 4080 4120 นะครับจากที่ขึ้นไปถึงประมาณ 43 กว่า 44 เนี่ยลงมาถึงต่ำแบบนี้ซึ่งทางจากการดูกราฟผมคิดว่าเป็นไซน์อย่างหนึ่งที่ออกจะดูที่ไม่ค่อยดี ถ้าเรามองในกราฟระดับที่เป็น quarter หรือเป็น yearly แสดงว่า resistance ตรงนี้อาจจะ test แล้วไม่ผ่าน คงต้องดูว่าการปิดเพราะว่าภายในเดือน 12 เนี่ย ถ้าจะแบบ yearly แล้วยังไม่ผ่าน ผมคิดว่ามันเป็นนัยสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใน medium term ที่ผมเคยให้ว่า เราจะดูได้ไงว่าการเทขายแล้วมันจะเกิดการ trigger signal มีการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ก็คือเป็นการ retest ลงมาลึกๆ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง reversal เลยหรือเปล่าเนี่ยให้ดูตัวเลขที่เราบอกไว้ในตัว medium term ตรงนี้ก็ 45073 นะฮะ S&P 66 แต่ว่าตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าทองเนี่ยสำคัญเลย ปรากฏว่ามันลงมาต่ำกว่า 4,000 ที่เราเคยให้ไว้ แล้วก็เทรดอยู่ตรงนี้ต่ำกว่า ซึ่งอันนี้เป็นทรายสำคัญว่าทองที่เคยพุ่งมาอย่างปีนี้บวกมาแล้ว 60%เนี่ย มันอาจจะ over value ไปหรือเปล่านะคงต้องจับตาดู แล้วก็คงต้องเป็น defensive ในการเล่นตลาดทองลงมารับข้างล่างจะดีกว่า เดี๋ยวจะดูกราฟนะครับ ก็แน่นอน long term ถ้าเกิดว่ายังมีโมเมนตัมบริบทยังสอดคล้องอยู่
อืม
เราคงไปจับตาดูเป้าหมายที่เป็น resistance ถัดไปในตัวเลขไอ้ long term ที่ 3 ตรงนี้ แล้วก็คงต้องดูว่าระหว่าง inflation ที่จะเกิดขึ้นกับ employment data เนี่ยซึ่งเป็น dual mandate ของ Fed เนี่ย Fed จะต้องดูจับตาดูยังไงนะฮะตรงนี้คงจับตาว่าบริบทตรงนี้สำคัญนะครับ เราไปดูกราฟที่
อืม
2 กันครับ
ครับผมไปเลยฮะอันนี้คือ Bond Price นะครับ
สังเกตนะครับว่าจากที่อธิบายคือมีการทำ high เดิมที่ 97.52 ในช่วงด้านซ้ายสีแดง ขึ้นมา 97.77 ประคำจะเบรกอยู่ครั้งสองครั้ง ปรากฏว่าก็ยังย้อนต่ำกลับลงมา แต่ทิศทางเนี่ย bond price ก็เป็นทิศทางเป็นการ sideway up แล้วกันนะจากตรงนี้นะ เพราะว่าเคยทำไว้ที่ประมาณ 99.18 แล้วก็เทขายลงมา ตรงนี้ key สำคัญ ถ้าเราต้องการจะดูว่าตลาด Equity เนี่ยยังคง run ต่อไปได้หรือไม่ ผมคิดว่าเราคงต้องดูว่า bond price เนี่ยคงอยู่ในเทรนกรอบ channel ที่เป็นสีน้ำเงินที่เราตีไว้ อย่าให้ต่ำกว่าประมาณ 95.8 เนี่ยคงต้องระมัดระวังแล้วถ้ามันลงมา แต่ว่าถ้าต่ำ 95 เนี่ยเทรนมันจะถูกเบรกก็แสดงว่าบริบทของตลาดน่าจะเปลี่ยนนะครับเรื่องของ inflation เรื่องของการตัวเฟดนโยบายว่าจะที่จะลดดอกเบี้ยก็อาจจะทำให้bond price เนี่ยอาจจะส่ง คงตัวนะ bond yield อาจจะอยู่ในระดับสูง แล้วก็คงมีการเทขายทำกำไรในตลาด equity market นะคงต้องจับตาดูแต่ว่าตอนนี้ยังโอเค ยังอยู่ในโซนตรงนี้อยู่ก็ยังถือว่าตลาด equity แล้วคงยังถือได้โอไปได้อยู่นะครับ
อืมครับ ไป อ่ะนี่ dollar index ครับอาจารย์ครับ
คือก็เป็นเรื่องที่ผิดคาดสังเกตว่าถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เราคงจับตาดูว่ามีการลดดอกเบี้ย ดอลลาร์น่าจะลดค่าลง ทองน่าจะขึ้น
อืม
แต่ปรากฏว่ามันกลับสวนทางกัน
ใช่
dollar index กลับพุ่งขึ้นมา
เพราะอะไรฮะ
จากบริบทเฟดที่พูดไว้ว่าอาจจะไม่ลดแล้วนะครับทองกลับเทขายลงมาหลังจากประกาศ
อ๋อ
ก็แสดงว่ามัน hint อย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ทองมัน over value ไปแล้วเปล่า จากใน นะครับดอลลาร์ที่บอกว่าจะน่าจะอ่อนค่าจากการลดดอกเบี้ยแต่มันเป็นการ sell on fact ดอลลาร์กลับขึ้นมาเพราะว่ามีการ hint ของเฟดว่าไม่แน่ผมขอดูก่อนนะครับอัตราการจ้างงานเป็นยังไง inflation ที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง ก็อันนี้บ่งบอกอย่างหนึ่งว่าคงเราต้องระมัดระวังในการเทรดทองในช่วงที่กลับเข้าไปซื้อตรงภาวะตรงนี้จนกว่าเราจะหาจุดที่ support ที่มีนัยสำคัญจริง ๆ เพื่อให้ value ที่มันเคย over value กลับมาในจุดที่มันสมดุลของมันนะครับ
อืมกับ นี่ฮะ
อันนี้คือกราฟ
ทอง
4.2 นะฮะที่เราเคยพูดสัปดาห์ที่แล้วเรามันอยู่ประมาณที่ประมาณ 4080 อะไรเนี้ยบวกลบตรงนี้ แล้วผมก็ยังบอกว่ามันมีโอกาสเหมือนกัน เพราะมันเหมือนกับทรงตัวลงมาเทขายแล้วทรงตัวพยายามจะทำที่เหมือนกับเป็น absorb นะครับพยายามจะ rebound ขึ้นมาแล้วว่าถ้าแตะ 402 4240 แล้วไม่ผ่านเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปแบบ reversal เป็น ABC down นะฮะแล้วก็อาจจะวงคาดการณ์ว่าลงมาแตะช่วงประมาณ 3,500 ถึง 3750 แต่นี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอีกรูปการหนึ่งนะแต่กราฟ 4.3 เราคงจะบอกอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ กลับไปดูกราฟ 4.3 นะฮะ
อืม
สังเกตว่ามันไม่มีการ rebound เลย นะครับ แล้วมันก็ไหลลงมาต่ำกว่า แล้วก็พยายามตอนนี้ key สำคัญเนี่ย 4080 4120 ที่เป็น resistance time frame ใหญ่ๆ ระดับ quarter กับ yearly เนี่ย มัน เป็นแนวต้านสำคัญละ นะฮะ
อืม
โอกาสจะ rebound ได้ไหมมีโอกาส rebound ให้ดูตรงช่วงระหว่างตรงนี้ 4080 ถึง 4190 ตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านนะครับ มันก็จะเป็นสอดคล้องกับรูป 4.2 ที่ผมบอกว่าตรงนี้ แต่ว่ารูปแบบตรงนี้เราสังเกตว่าการ trigger ตรงนี้มันเริ่มไม่ดีแล้ว จากบริบทของเฟดนะดอลลาร์ที่เพิ่มค่าขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีโอกาสที่จะแตะอีกทีที่ 4080 แล้วจับตาดูว่ามันจะมี reaction ตรงที่เป็น ราคาขึ้นไป test ที่ Dinapoli resistance หรือเปล่า ถ้า reaction ตรงนั้นเกิดขึ้นในลักษณะรูปแบบหนึ่ง shooting star การทำ engulfing ของรูปแบบใน time frame daily การเทขายที่เป็นแท่งยาวๆ อันนั้นจะ confirm เลยว่าการ
อืม
test ตรงนี้มันไม่ผ่าน
ครับ
จุดที่เป็น resistance ที่ key สำคัญ แล้วมันจะลงมา แต่นั้นคนที่เทรดถือทองระยะยาวเนี่ยคงต้องจับตา สมมติถ้าทำกำไรไปแล้วก็โอเค การจะเข้าใหม่ตรงนี้จะเข้าไปเทรดก็โอเค แต่ว่าต้องเป็นเทรดระยะสั้นเข้าออกตามจังหวะ แล้วคอยจับตาดูว่าที่เป็นนัยสำคัญของ resistance เนี่ยอย่าเข้าไปพัวพันเขาอาจจะซื้อแล้วก็ rebound อาจจะเล่น indicator ระดับ time frame เล็กๆ ชั่วโมง 4 ชั่วโมง หรือว่า daily แล้วก็หาจังหวะเข้าออกตามตรงนี้ แต่ว่าคนที่ไม่มีทักษะในการเทรด time frame ระยะสั้นคงต้องลง ก็ต้องการที่จะซื้อเนี่ยคงต้องอยู่ประมาณ 4 3743 3750 ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ rebound ซึ่ง
อืม
จะทำให้เขาสามารถออกได้ทันอย่างน้อย ถ้า rebound ตรงนี้เราเห็น reversal pattern รูปแบบของการทำ break high จากข้างล่าง นะของ Dow Theory อะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นการตัดของ indicator หรือการรูปแบบของแท่งเทียนที่พุ่งตัวขึ้นมา ประกอบกับบริบทของเฟดที่ประกอบตรงนี้ มันจะโอเค แต่ถ้าลงมา 4750 แล้วออกไปข้างๆนะครับ sideway แล้วมันไม่มีอะไรในยสำคัญ จนมีบริบทของตลาดมากระทบมัน มันจะลงไปได้ถึงประมาณ 3500 ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สมดุลที่สุดแล้ว เพราะว่า 3,500 เป็นจุดที่ ทำ sideway เป็นระยะเวลานานมากพอสมควรน่าจะเป็นปีๆเลยก่อนที่จะเบรกขึ้นมา ซึ่งจะเป็น support ที่
อืม
key สำคัญคนที่จะกลับเข้ามาซื้อทองแล้วถือระยะยาวได้เนี่ยน่าจะพิจารณาในโซนตรงนี้ที่ 3,500 นะครับ
โอเคนะฮะคือตัวนี้เนี่ยเราเห็นอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆจาก 3,900 มาอยู่ที่ 4,000 อย่างเงี้ยแต่เราก็ยังระมัดระวังอยู่นะเพราะว่าข้างบนคือ 4,080 นะฮะกับ 4,120 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าขึ้นไปแตะ อาจารย์บอกมาว่าทองเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นไปแตะแล้วเกิดเราเจอภาพของ ตอนนั้นดูแท่งเทียนแล้วเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าเจอแท่งยาวแดงลงมาหรือว่า shooting star แล้วก็อีกแท่งหนึ่งเนี่ยมันลดต่ำลงมาเนี่ยอันนั้นคือเตรียมหนีเลยถูกไหมอาจารย์
ครับคือจังหวะการแตะของ
โอ
resistance เนื่องจากมันเป็น point basis ใช่ไหมที่ว่าแตะปุ๊บเนี่ยเราดูแท่งเทียนตรงนั้นระหว่างวันตรงนั้นหรือว่าในรายสัปดาห์ก็ได้ถ้าสมมติว่ามันเกิดเป็นรูปแบบ noise ที่เกิดการแตะแล้วออกไปข้างๆ
อืม
ถ้าระดับสัปดาห์ปิดแล้วเป็นแท่งเทียนยาวๆทิ้งลงมาเนี่ยมันก็จะ confirm ว่าที่เป็น resistance ที่จุดตรงนั้นนะมันเริ่มทำงานของมันในการที่จะเทขายกลับลงมาอีกทีหนึ่งนะถ้าต้องการจะดูว่าโอเคการดูกราฟมันดูเหมือนไม่เป็นรูปแบบที่มีเหตุและผลเลยก็ไปดู
ครับ
fundamental ดูบริบทของตลาดประกอบ
อืมอ้าวนะฮะ
มันก็จะ confirm signal ของเราแล้วก็เราก็จะถอยลงมาข้างล่างเพื่อจะหาจังหวะที่จะเข้าซื้อในการ time frame ระยะยาวที่จะสามารถจะ hold ได้อย่างน้อยก็คือมัน safe ที่จะสามารถให้เราออกคือมันต้องเป็นมีการ rebound นะเราคงออกได้ทันสำหรับคนที่ดู
อืม
time frame ระดับ daily ของ weekly ต้นไปคงจะ safe side คือต่อให้ตลาดมันออกมาแล้วก็นิ่งๆแล้ว crack ลงมาเนี่ยเราคงจะออกได้ทันนะฮะมันคงมีการ rebound ให้เราเห็นนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะผมละเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างบนจริงๆเลยนะฮะอยากให้มาฟังอาจารย์หน่อยนึงนะครับถ้าระยะยาวก็ถือไปถูกไหมแต่ถ้าระยะปานกลางหรืออะไรเราก็ต้องป้องกันระมัดระวังถูกไหม
ระยะยาวเนี่ย บริบทของแต่ละคนต่างกันมากบางคนอาจจะถือตั้งแต่ต้นทุนตั้งแต่เมื่อ 2,000 กว่าเหรียญอะไรผมคิดว่าก็ยังโอเคถ้าคิดว่าต้องการว่าดูจาก debasement ของดอลลาร์ คือดอลลาร์ได้ถูก debase ก็คือการลดค่าของดอลลาร์อย่างในเทอมระยะยาวเพราะว่าจะเริ่ม migrate ไปในตลาดอื่นอย่างเป็นทองนะเพราะว่าดอลลาร์คือจะน่าจะอ่อนค่าจากบริบทของตัวเลขทางเศรษฐกิจของเขานะเรื่องของการว่าคนจะหนีจากดอลลาร์ไปผมว่าก็ยังโอเคแต่ว่าถ้าบางคนที่ต้นทุนสูงๆเนี่ย action ของเขาน่าก็จะแตกต่างกับคนที่ถือต้นทุนต่ำๆนะแต่สำคัญที่สุดคนที่ออกไปแล้วหรือคนที่
อืม
ไม่ได้ขายต้องการจะมาซื้อคงต้องระวังด้วยเพราะว่าต้นทุนคุณอยู่ที่ตรงไหนถ้าอยู่ในระหว่างช่วง 3,500 ขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงพอสมควร
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในไปพัวพันแล้วไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วปรากฏว่า 3,500 อยู่สักพักหนึ่งแล้วปรากฏว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงบริบททะลุ 3,500 เนี่ยคือยุ่งเลยคือจบเลยของผมคิดว่าเทรนด์ของทองก็จะจบที่ราคาต่ำลงมากับ 3,500 ทั้งหมด
ครับ อ้าวนะฮะหลายคนถามผมนะครับผมว่าวันนี้อาจารย์พอให้คำตอบบ้างแล้วแหละคุณผู้ชมไปตัดสินใจเอานะครับว่าคุณผู้ชมที่ติดข้างบนจะคัดลอสหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจารย์มองภาพว่าไอ้
ครับ
เหมาะสมที่ดีเนี่ยมันควรอยู่ประมาณสัก 3,500 นะครับไปต่อที่ Bitcoin ฮะ
Bitcoin นะฮะก็จาก 2 สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ หลังจากที่มาแตะประมาณ 10500 กับ 10900 เนี่ยการ rebound เนี่ยค่อนข้างจำกัดสังเกตดูรูปแบบของราคาเป็นรูปแบบของ sideway แน่นอนในการทำ break high แล้วไม่ผ่านตรงนี้ผมคิดว่าการเข้าไปเทรดก็อย่างเช่นเดิมก็คือคงน่าจะ time frame เล็กๆหาจังหวะเข้าออกนะครับแล้วก็คงดูสิ่งสำคัญก็คือว่ารูปแบบของ Bitcoin ตรงนี้ที่วงไว้ในสีส้มเนี่ยมันสวนทางกับ NASDAQ คือ NASDAQ เนี่ยประกาศปุ๊บพุ่งตัวขึ้นมาเดี๋ยวเราจะดูกราฟ NASDAQ ต่อไป ปรากฏว่า Bitcoin ไม่ทำงาน ไม่มีการ correlation ที่เคยมีเป็น positive correlation มันไม่ trigger ที่จะวิ่งตาม ก็แสดงว่าตลาดคงมี perception ว่า Bitcoin น่าจะ overvalue เช่นเดียวกับทอง เพราะมันขึ้นมาก่อนหน้านั้นพอสมควรนะฮะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ตอนนี้ได้ แล้วต้องหาจุดที่เป็น support ที่สำคัญก็คือ 88,000 กับ 92,000 นี่แหละ น่าจะเป็นจุดที่เข้าดี
อืม
เพราะว่าตอนนี้เข้าไปพัวพันปุ๊บปรากฏว่า NASDAQ พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่สำคัญ แล้วมีการเทขายลงมา ปรากฏว่าจุดที่ NASDAQ ขึ้น Bitcoin ไม่ขึ้น แต่ว่า NASDAQ ลงเนี่ยมันจะลงตามลงเยอะลงเยอะด้วยนะครับ
อืม
จากตรงนั้นก็คือสิ่งที่เราหาได้ก็คือ 88,000 92,000 จุด key สำคัญและเป็น 10 channel มันก็คือจะน่าจะ balance ของ value ที่มันเคย over value ไปกลับมาจุดที่สมดุลณจุดตรงนั้นที่เราคำนวณได้ก็คือ 88,000 หรือ 92,000 สำหรับคนที่ต้องการจะถือยาวตรงนี้
ครับผมไปต่อที่ดาวโจนส์ครับ
นะครับ กราฟดาวโจนส์นะในตลาดที่ตอนนี้เรายังมองว่าเนื่องจาก ของ IEF นะฮะมันยังตลาดของบอลเนี่ยยังถือเป็นแนวเป็นทิศทางขึ้นอยู่นะถึงแม้จะเป็น sideway ขึ้นไปก็แล้วแต่เนี่ย สังเกตว่าเรายังถือตลาด Equity ได้ดาวโจนส์เป็น key สำคัญนะในการ play ในตลาด Equity ทั้งหมดเนี่ยสังเกตว่ามันเริ่มส่งสัญญาณแล้วเริ่ม weak เพราะว่าการพุ่งตัวขึ้นไปปรากฏว่าประกาศออกมางบอะไรก็ดีต่างๆ ลดดอกเบี้ยแล้วคนไม่ขึ้นเลย กลับมีการเทขายกำไรมาต่ำด้วยต่ำกว่า 47400 ที่เรามองเห็นลงมา 47347 แสดงว่าบ่งบอกอย่างว่า น่าจะมีการเข้าโซนสู่ profit taking ในช่วงต่อไป เพื่อจะดูท่าทีของเฟดนะฮะแต่นี้ถ้ามันหลุดลงมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เราคงจะต้องเข้าโหมด defensive แล้วลงมาหาจุดที่แนวที่จะซื้อตลาด equity ในโซนข้างล่างก็คือ 45073 จะเป็นจุดที่ดี นะครับ คงต้องจับตาดูตรงนี้นะฮะอย่าให้มันหลุดลงมา
โอเค
แต่ว่าถ้ามีโมเมนตัมต่อ ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีโมเมนตัมอะไรที่จะพุ่งขึ้นไปถึง 54184 ที่เราเคยมองไว้ เพราะว่าจากบริบทที่ผ่านมามีการลดดอกเบี้ยก็ลดแล้วนะตลาดที่มีประกาศ e a r n i n g ก็โอเค หลายตัว ปรากฏว่า
อืม
ไม่มีการ reaction ของราคากับเทขายกำไรลอกอยู่ข้างๆ เราน่าจะเข้าสู่โหมดที่เราเขาพูดในกราฟหนึ่งไว้ว่า 1 เข้าสู่ trading range และ profit taking zone นะครับ
อืมครับผมอ่ะ
แล้วก็ตลาดก็คงอย่างที่บอกจะเงียบไปเรื่อยๆ จนถึงปลายปีนี้แหละนะครับ
ครับผมเอานี่คือดาวโจนส์นะครับแถมให้ตัว NASDAQ ครับ
ครับ NASDAQ ก็คือเมื่อกี้ที่ผมพูดถึง Bitcoin สังเกตไหมครับกราฟมันสวนทางกัน NASDAQ ประกาศปุ๊บเป็นการพุ่งตัว gap 2 gap เลยขึ้นมา ค่อนข้าง over สำคัญ over shooting เหมือนกันนะฮะแล้วก็ขึ้นมาอยู่ข้างๆ ปรากฏว่าถ้าไป compare กับตลาด Bitcoin มันมีการพุ่งตัวตาม positive correlation ที่เราเคยมองไว้ มันไม่ทำงานละ อันนั้นคือสำคัญเลยว่าถ้า NASDAQ ยังพุ่งตัวต่อนะฮะขึ้นไป 25035 ซึ่งเป็น key สำคัญแล้วเราทำ ABC จากจุดตรงนี้ขึ้นไปสังเกตไหมมี 25084 ใกล้เคียงกับ 25035 ตรงเนี้ยเป็น
อืม
resistance ค่อนข้าง strong นะครับ ถ้า NASDAQ พุ่งตัวต่อแล้ว Bitcoin ออกข้างๆ ปรากฏว่าไปชนแนวต้าน NASDAQ เทขายปุ๊บ Bitcoin น่าจะยุ่ง
อืมเอา
เพราะว่าจุดจอนข่าวดีคุณไม่ตามออกข้างๆ แต่พอข่าวร้ายปุ๊บเนี่ยน่าจะออกตอบสนองในทิศทางที่ลงได้แรงกว่า
ครับ
NASDAQ น่าจะจุดที่ชนแนวต้านด้วยนะครับ
อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระวัง
นะ
Bitcoin นะฮะหยิบ NASDAQ มาดูเพื่อให้ดู Bitcoin นะครับไปที่ตลาดหุ้นไทยครับยังไงดี
ครับ ตลาดหุ้นไทยก็คงมี pattern เหมือนเดิมก็คือทำ break high 1312 1317 ไม่ผ่าน พอเบรก1345 เหมือนกับจะไป ปรากฏว่าแท่งนั้นออกเป็นคล้ายๆ shooting star ปรากฏปิดเท่าไหร่ฮะ1309 ก็ไม่ผ่าน 1312 ก็แสดงว่าเป็นรูปแบบของการนะฮะ
อืม
profit taking รูปแบบ sideway ออกข้างๆ
ครับ
ซึ่งรูปแบบตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าตลาดของอเมริกานะฮะไปชนแนวต้านแล้วเทขายลงมาทั้งตลาดทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเผชิญการเทขายทำกำไรเช่นเดียวกับตลาดโลกนะฮะแล้วดู MACD predictor ระดับ weekly สังเกตไหมครับ เราผ่านมาแล้วประมาณ 119 วัน ระดับ weekly MACD ที่หลังจากที่ตัดขึ้นมาแล้วมีมวลตั้มพุ่งมาต่อเนื่องมันวิ่งเข้ามาจ่อใกล้ๆละ
อืม
จุดที่ตรงนี้ถ้ายัง sideway อย่างนี้ต่อเนื่องโดยมีบริบทที่เป็นทาง positive มันน่าจะจุดที่เป็น MACD ตัดครั้งแรกในรอบประมาณ 120 130 วันก็คือประมาณ 3-4 เดือน
อืมอืมครับ
โดยที่ไม่ทำอะไรก็แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็ 13 1300 1330 ที่เรามองไว้ ก็จะทำงานเป็นแนวต้านของมัน ตอนนี้ถ้ามีการตัดลงมาระดับ MACD ที่เป็น weekly และมีแท่งยาวๆลงมานะฮะมันก็ยิ่ง confirm ว่าตลาดคงยังไม่ไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันต่ำกว่า
อืม
1210 เนี่ย มันจะไม่ดี เพราะว่ามันเป็นจุดที่ break high ขึ้นไป แสดงว่าทั้งหมดตลาดในภาพระยะยาวนะมันจะทำ A B C down
ครับ
ครับไม่ใช่เป็น
อืม
A B C up ขึ้นไปที่ 1450 1515 ตามที่เรามองไว้ทีนี้สิ่งที่จะบอกได้คือต้องดูบริบทของตลาด
อืม โอเค
เฟดว่ายังไงนะการ action ของราคา earning ที่ประกาศออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังตรงนี้แล้วกัน
ครับผม
แล้วก็เราคงเข้าสู่โหมด defensive ที่แหละนะอย่าไป aggressive ในการ เพราะว่าตอนนี้ earning ก็ประกาศออกมาเกือบหมดละ เข้าสู่ในช่วงปลายปีเข้าอยู่วันหยุดตลาดเงียบๆแล้ว เราคงต้องดู แล้วก็ defensive ในหาจังหวะที่ก็มาซื้อช่วงตลาดย่อดีกว่า ที่จะไปเข้าไปซื้อตรงจังหวะตรงนี้นะครับ
ครับผมอ่ะช่วงนี้ก็ใจเย็นๆกันนะครับรอย่อรอย่อนะครับเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ